ฮะ
กว่าง
เอา ขนาดนี้มันหมด มาขายตัว 50 หมดอะ
ตัว 100 ก็มี ตัว 100 ก็มี ตัว 100 ก็มี ตัว 100
ครับ เออ
ไปห้อยเล่นกันเลยเนาะ
เดี๋ยวปลามัน
กว่างครับ ออกช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่สิงหาถึงปลายเดือนตุลาวะนะ
ครับ
ตัว 50 ก็มี ตัว 150 ก็มีครับ เอาไปโจนกั๋นเล่นครับ มันเป๋นเทศกาลของเมืองล้านนาพื้นเมืองเฮานี่ครับ
เป๋นฤดูกาลมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ เป๋นฤดูกาลแล้ว